สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Terra Thai Siam ค่ะ วันนี้ทางช่องมีบทวิเคราะห์กรณีที่ผู้ใช้ TikTok ชาวเวียดนามที่ได้เผยแพร่คลิปนี้ที่ถ่ายในนครวัดที่เขมรค่ะ แต่คลิปนี้มีประเทศไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ก่อนไปรับชมรับฟังด้วยกันฝากกดติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจากทางช่อง วิดีโอคลิปนี้เผยแพร่ในช่อง TikTok ที่มีชื่อว่าเหอคกอัน 99 เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ในคลิปมีภาพผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูที่ดูเป็นแบบชุดไทยในสมัยรัชกาลที่ 5 เดินเข้าไปเที่ยวในนครวัด ในคลิปยังมีพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 กับ 10 พร้อมกับเสียงทรงพระเจริญเป็นภาษาไทย มีภาพธงชาติไทยขึ้นเหนือนครวัด มียันนางกวัก ให้นางแบบกินน้ำแดงด้วยนะคะ คลิปวิดีโอใช้เพลงจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสคลอตลอดทั้งคลิป คลิปเริ่มต้นด้วยคำว่า Hello Thailand เป็นเสียงของนายสตีฟ ฮาวีพิธีกร Miss Universe ตอนที่ไทยเป็นเจ้าภาพประกวด Miss Universe เมื่อปี 2018 ไปชมคลิปพร้อมๆกันค่ะ
Hello Thailand!
เมื่อได้ดูคลิปเต็มๆ หากมองในฐานะคนเขมรคงเดือดมากเลยนะคะ เพราะถ้าคนไม่รู้เรื่องอะไรพอได้ดูคลิปก็จะเข้าใจว่านครวัดเป็นของไทย เข้าใจว่าคนทำคลิปคงศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องนครวัดมาพอควรค่ะ นายอันไปกัมพูชาเมื่อเดือนตุลาคมเพื่อผลิตคลิปนี้ค่ะ ตอนปล่อยคลิปเขามีผู้ติดตามใน TikTok ราว 700,000 บัญชีค่ะ พอคลิปถูกปล่อยออกมากัมพูชาเดือดกันทั้งประเทศค่ะโดยเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชาบอกว่ากำลังพิจารณาไม่ให้นายอันเข้ากัมพูชาเป็นเวลา 10 ปี เพราะการกระทำของเขาถือว่าเป็นการดูหมิ่นนครวัดที่คนกัมพูชาถือว่า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะล่วงละเมิดไม่ได้ โดยก่อนหน้านั้นองค์การอัปสราที่เป็นหน่วยงานจัดการดูแลมรดกโลกนครวัดของกัมพูชาออกมาบอกว่า คลิปวิดีโอของนายอันกระทบต่อวัฒนธรรมและมรดกทางภูมิปัญญาของกัมพูชา และได้ร้องขอทาง TikTok ให้ลบคลิปดังกล่าวออกไปด้วยค่ะ โดยระบุว่ามีเนื้อหาและการแต่งตัวที่ไม่เหมาะสม ตอนนี้ทางคลิปไม่มีอยู่ในบัญชีเฮอคกอัน 99 แล้วค่ะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคนโพสต์เป็นคนลบออกไปเองหรือว่าทาง TikTok ลบนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ต่อมานายอันได้ออกมากล่าวขอโทษต่อกรณีดังกล่าวและบอกว่านครวัดเป็นของกัมพูชา นี่เป็นคลิปขอโทษของเขาค่ะ
Campuchia. Lần cuối cùng trong cuộc đời này thì tôi thật sự chân thành xin lỗi các bạn người Campuchia và đặc biệt là đền Angkor của Campuchia.
สื่อเวียดนามรายงานโดยอ้างคำพูดของทนายความในเวียดนามบอกว่าสิ่งที่นายอันทำไปในกัมพูชาไม่มีผลทางกฎหมายเวียดนามค่ะ ถ้าผิดก็ผิดกฎหมายกัมพูชาเท่านั้น เรื่องนี้นอกจากสื่อกัมพูชาและเวียดนามนำไปรายงานแล้ว สื่อที่ติดตามสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่าง The Diplomat ก็นำไปวิเคราะห์ขยายความต่อด้วยค่ะ โดยผู้เขียนบอกว่าคลิปดังกล่าวไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร แต่มันก็สะท้อนให้เห็นว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ กระแสชาตินิยมรุนแรงมาก เรื่องเล็กๆน้อยๆทางวัฒนธรรมหรือทางด้านอาหาร จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ระหว่างประเทศได้ อย่างกรณีนี้นะคะ คำถามที่ว่าใครเป็นเจ้าของนครวัดเป็นประเด็นถกเถียงทางประวัติศาสตร์ที่มีมายาวนานแล้ว โดยในช่วงปลายทศวรรษที่ 18 3 จังหวัดทางฝั่งตะวันตกของกัมพูชา คือจังหวัดพระตะบอง ศรีโสพล เสียมราช รวมทั้งนครวัดอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม โดยในตอนนั้นยังใช้ชื่อว่าสยามนะคะ พอฝรั่งเศสเข้ามาในภูมิภาค นักองค์ราชาวดี กษัตริย์กัมพูชาตอนนั้นยอมทำสัญญาเป็นรัฐในอารักขาภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส หรือเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1863 ขณะที่ 3 จังหวัดยังคงอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม แต่หลังจากที่สยามถูกฝรั่งเศสที่ปกครองกัมพูชาอยู่กดดันอย่างหนัก ทั้ง 3 จังหวัดก็กลับคืนสู่กัมพูชาเมื่อปี 1907 ค่ะ แต่ก็กลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศไทยที่เปลี่ยนชื่อจากสยามเป็นไทยแล้วนะคะตอนนั้น กลับมาอยู่ในช่วงสั้นๆค่ะ หลังจากที่ประเทศไทยชนะฝรั่งเศสในสงครามระหว่างไทยฝรั่งเศสเมื่อปีค.ศ. 1940 ถึง 1941 และประเทศไทยได้สร้างอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วย กัมพูชาตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส 90 ปีค่ะ คือระหว่างปีค.ศ. 1863 ถึง 1953 ในช่วงเวลาดังกล่าวฝรั่งเศสสร้างอัตลักษณ์ของกัมพูชาขึ้นมาค่ะ โดยใช้นครวัดเป็นศูนย์กลาง ศาสตราจารย์เพนนีเอ็ดเวิร์ดส์ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของกัมพูชา ได้เขียนไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่าแคมโบชการปลูกฝังความเป็นชาติปีค.ศ.
1860 ถึง 1945 ว่าฝรั่งเศสร่วมกับชนชั้นนำของกัมพูชา สร้างอัตลักษณ์ของกัมพูชาขึ้นมาค่ะ โดยอิงกับสิ่งที่กัมพูชามีอยู่ เช่น โบราณสถานต่างๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนครวัด นครวัดถูกหล่อหลอมให้เป็นศูนย์กลาง เป็นวัฒนธรรม เป็นจิตวิญญาณ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของความเป็นชาติกัมพูชา ภาพนครวัดปรากฏอยู่บนธงชาติ ในพิธีการต่างๆ และในเพลงชาติก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับนครวัด นครวัดกลายเป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยแห่งชาติกัมพูชา แอนโทนี บาร์เนต นักคิดนักเขียนคนหนึ่งบอกว่า เวลาพูดถึงเรื่องชาตินิยมมีนัยยะที่ทับซ้อนกันอยู่สองประเด็นค่ะ คือเรื่องความยิ่งใหญ่ของชาติตนกับความหวาดหวั่นใจว่าชาติของตนจะถูกกลืนหายไป และเท่าที่ผ่านมากัมพูชาเป็นประเทศที่มีการพูดถึงเขียนถึงมากที่สุดประเทศหนึ่ง ทั้งจากคนในกัมพูชาเองและคนนอกประเทศว่าประเทศกัมพูชาอาจหายไป เขมรจะถูกกลืนชาติ คนเขมรเองก็มีความหวาดกลัวเรื่องนี้ค่ะ ดังนั้นเมื่อนครวัดโดนแตะนิดแตะหน่อยก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทันที ยกตัวอย่างนะคะ กรณีเมื่อปี 2003 ที่หนังสือพิมพ์เขมรอ้างว่า ดาราสาวชาวไทยคนหนึ่งบอกว่ากัมพูชาขโมยนครวัดไป และเธอจะไม่ไปเหยียบกัมพูชาจนกว่านครวัดจะกลับคืนมาเป็นของไทย เพียงแค่คำกล่าวอ้างลอยๆจากหนังสือพิมพ์โดยที่ไม่มีหลักฐาน ก็ทำให้คนเขมรลุกฮือมาเผาสถานทูตไทย และธุรกิจร้านค้าของคนไทย สร้างความเสียหายหลายล้านเหรียญสหรัฐ การลุกฮือครั้งนั้นว่ากันว่าเป็นฝีมือของนายฮุนเซน นายกรัฐมนตรีในตอนนั้นค่ะ โดยมีเป้าหมายทางการเมือง เพียงแค่นายฮุนเซนปั่นโดยใช้เรื่องความยิ่งใหญ่ในอดีต กับความหวาดหวั่นกลัวว่าชาติจะถูกกลืนหายไปมาเป็นหมาก กระแสชาตินิยมก็จุดติดทันควันค่ะ เรื่องทำนองนี้มีตัวอย่างให้เห็นเมื่อเร็วๆนี้ด้วยค่ะ กรณีที่อังเคิลโรเจอร์ ยูทูบเบอร์ชาวมาเลเซีย ออกมาพูดวิจารณ์อาหารเขมรในเชิงเหยียด โดยพูดว่าอาหารลาวกับกัมพูชา คืออาหารไทยเวอร์ชั่นที่ห่วยแตก รัฐบาลกัมพูชาก็เดือดค่ะ ออกมาตอบโต้อย่างรุนแรง แม้ว่าคำวิจารณ์ของอังเคิลโรเจอร์ออกไปในทางมุกตลก แต่กระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชาไม่ตลกด้วยค่ะ โดยได้ออกหนังสือประท้วงยาวเหยียดขอให้ยูทูบเบอร์ชาวมาเลเซียขอโทษ เพราะสิ่งที่เขาพูดผิดไปจากความเป็นจริงโดยสิ้นเชิง เพราะอาหารเขมรมีชื่อเสียงและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น คำพูดของเขามันส่งผลกระทบร้ายแรงต่อการท่องเที่ยวและการลิ้มลองอาหารกัมพูชา ทางกัมพูชายังบอกด้วยค่ะ บอกว่าต้องการให้อังเคิลโรเจอร์ทำคลิปขอโทษต่อสาธารณะต่อชาวกัมพูชา และแก้ไขคลิปวิดีโอที่พูดถึงเรื่องดังกล่าวด้วย แม้ว่าจดหมายที่ยาวเหยียดของกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชา มีลักษณะเหมือนกับการยื่นหนังสือประท้วงทางการทูต แต่ก็มีหลายฝ่ายมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระค่ะ รัฐบาลมาเลเซียเองก็ไม่ได้สนใจ ผู้เขียนบทความนี้ก็สรุปค่ะว่าเรื่องทั้งหมดนี้สะท้อนว่าวิวาทะเรื่องวัฒนธรรมและอาหาร ในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมาหัวเราะขบขันกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง Terra Thai Siam ด้วยค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ